อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโกะ
นี่เฮมมี่ นี่ตกลงจะพาพี่ไปชมรมหมากล้อมของกาญจนบุรีได้ยังเนี่ย
ก็กำลังจะไปอยู่นี่ไงพี่ใจเย็นๆสิครับ พี่ผมเสียวอ่ะ
อะไรอะไร
ผมกลัวความสูง
อ่ะเห็นปกติก็ดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่มันสูงพี่ไอ้นั่นพี่ต่ำ
เหรอ
ไม่พี่ไม่เสียวอ่ะ
ก็นิดหน่อย
โอ้พี่เท่มากเลย
แต่ ไม่เท่าไหร่ <laughs> แล้วเราอะฮะสวยเสียวเลยขนาดนั้น
เสียวพี่เป็นผมพี่ไม่รู้หรอก
เออค่อยๆจับไหล่มาเดินมา
อ่ะพี่ถึงแล้วพี่
ถึงอะไรนี่มันถ้ำมันจะไปมีคนเล่นหมากล้อมในนี้ได้เนี่ย
เอ้า ใครเขาจะมาเล่นหมากล้อมกันในถ้ำล่ะครับพี่
เอ้า แล้วพามาทำไมอะ
เอ้ามาเที่ยวสิครับ
เอ้า
ไปเที่ยวอยู่อ่ะพี่
อ้าวฮิมมี่ครับ พูดดีๆได้ไหมครับเนี่ย ผมอะลุ้นเหนื่อยแล้วนะฮะว่ายังไง ไหนบอกจะพาไปดวลหมากล้อมไง ทำไมพามาถึงถ้ำล่ะครับเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า ฮิมมี่คิดจะ ไม่นะ อาร์ตหนีเร็วหนีเร็
คุณคะดิฉันคิดว่าฮิมมี่เนี่ยคงไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ
ว อ่ะ
น่าจะแค่อยากเที่ยวอะค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะคือถ้ำกระแซค่ะซึ่งมีความสำคัญต่อเนื่องกับที่ที่ฮิมมี่และคุณอาร์ตไปเที่ยวกันมาเมื่อสักครู่ค่ะ
เหรอครับ อ๋อ อ๋อ คือผมนึกออกแล้วครับ
กระจ่างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่มันเป็นถ้ำที่เคยเป็นที่พักของเชลยศึก เมื่อตอนสร้างทางรถไฟสมัยสงครามโลกไงครับ
ใช่แล้วค่ะที่นี่แหละค่ะตรงนี้ถือเป็นบริเวณที่สร้างทางรถไฟได้ยากที่สุดนะคะเนื่องจากต้องสร้างทางรถไฟเป็นแนวโค้งเรียบเขาและด้านล่างเป็นแม่น้ำแต่นอกจากเรื่องประวัติศาสตร์แล้วที่ตรงนี้ยังมีทิวทัศน์ที่สวยมากเลยค่ะเมื่อยืนอยู่หน้าถ้ำเราก็จะเห็นแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านเบื้องล่างท่ามกลางวิวของภูเขาสวยและรางรถไฟที่ทอดตัวยาวจนสุดสายตา ปัจจุบันนะคะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้กันด้วยนะคะดังนั้นหากมีเวลาค่ะนอกจากจะเที่ยวตรงบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้ว ดิฉันไม่อยากให้คุณผู้ชมได้พลาดการเที่ยวที่นี่จริงๆค่ะ
นี่ตกลงนี่จะพาพี่ไปไหนเนี่ย จะพาพี่ไปชมรมหมากล้อมกาญจนบุรีจริงๆวะเนี่ย
โอ้พี่ใจเย็นดิพี่โอ้ถ้าจะทนดูแลพี่ไม่ไหวแล้วนะ
อะไร แต่เราเป็นคนที่มาร้องขอที่มาติดตามพี่มาเองไม่ใช่เหรอ
แล้วไงอะพี่
ฮิมมี่ไปรู้จักชมรมหมากล้อมของกาญจนบุรีได้ยังไงอะ
โอ้พี่นักหมากล้อมทั่วเมืองไทยเขารู้จักกันหมดทั้งนั้นแหละ
อ่า
ต่างประเทศผมก็เคยไปนะพี่เกาหลีอย่างเงี้ยอันยองอาเซโยพี่เข้าใจไหมเนี่ย
เอ้ยนี่เคยไปเกาหลีกับเขามาด้วยเหรอเนี่ยอะ
เคยสิพี่
พี่ไม่เชื่อเนี่ยมีรูปให้ดูบ้างไหมเนี่ย
โอ้พี่ใครเขาพกกล้องถ่ายรูปไปกัน
อ่าฮะ
เยอรมันผมก็เคยไปแข่งเลยนะ
วงการหมากล้อมระดับมืออาชีพทั่วโลกในปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลี ญี่ปุ่น อเมริกา หรือเยอรมนี วงการหมากล้อมระดับมืออาชีพในแต่ละปีจะมีคนสอบทั่วโลกรวมกันหลายหมื่นคนเลยนะคะ แต่จะมีคนสอบผ่านเพียงไม่กี่คนเท่านั้นค่ะ และรางวัลสูงสุดของระดับมืออาชีพก็คือถ้วยอิงคัพนั่นเองนะคะ มีเงินรางวัลไม่ต่ำกว่า 12 ล้านบาทค่ะ เรียกว่าระดับของเงินรางวัลนั้นเทียบเท่ากับกีฬากอล์ฟหรือว่ากีฬาเทนนิสมืออาชีพเลยทีเดียวค่ะ
ฮะที่เยอรมันก็มีด้วยเหรอ
ใช่ดิพี่โอ้พี่นี่อ่อนต่อโลกจริงๆเลย เดี๋ยวอยู่กับผมเดี๋ยวพี่ก็รู้เรื่องเองแหละไปเลยพี่พี่อย่าพูดแล้ว
อาร์ตได้ฟังดังนั้น จึงคิดไปว่า โลกแห่งหมากล้อมช่างกว้างใหญ่ไพศาลเสียเหลือเกิน จะมีสักวันไหมนะ ที่เรา จะได้มีโอกาสไปเล่นเมืองนอกกับเขาบ้าง
你有机会自然太等着，甚至装演了什么冷笑着，添加谁的理由如何？只敢跟我背上我的，我的，去较了得，却奈何图真寻觅一个，强不能测，谁是强者？谁在一统武林的资格？
就算你岁月流过去，清澈的勇气，洗涤过的回忆，我记得你骄傲的花家具。
的道路，叫声我，我的生命就该完整的我，不从软弱，从来不属于我。我们进步出手不能
ที่นี่เหรอชมรมหมากล้อมกาญจนบุรี
ใช่พี่ที่นี่แหละชมรมหมากล้อมกาญจนบุรี ตามผมมาเลยพี่
อ้าว เผลอแป๊บเดียวอ่ะ อาร์ตและฮิมมี่ก็ออกเดินทางมาถึงสำนักหมากล้อมแห่งกาญจนบุรีอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่แหม ผมเองก็ไม่อยากจะเล่นมุกซ้ำๆเลยนะครับ แต่ว่าเวลาแห่งความสนุกสนานในวันนี้ได้หมดลงแล้วครับท่านผู้ชม ฮิมมี่จะพาอาร์ตไปเจอชะตากรรมอะไรบ้าง ติดตามได้อาทิตย์หน้าใน อาร์ตซ่าท้าดวลโกะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีครับ ในคราวที่แล้วเนี่ยนะผมได้พูดถึงเกี่ยวกับห้องปลอมไปแล้วนะฮะในตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างของปลอมของคราวที่แล้วคือเมื่อ นะจุด2จุดนี้ดูเหมือนว่าดำเนี่ยนะจะลองไม่อยู่และขาวเนี่ยไม่สามารถที่ลงได้ในเวลานี้นะแต่เนื่องจาก ขาวเนี่ยได้ยึดเสาของห้องนี้ไว้2จุดนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันยึดไว้2จุดนั่นหมายความว่าขาวเนี่ยในอนาคตเนี่ยสามารถลงตรงนี้ได้โดยการเดินตรงนี้แล้วตอนนี้จับกิน3อันนี้นะฮะแล้วตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะขาวเดินตรงนี้ก็สามารถจับกินตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นห้องนี้กับห้องนี้จะไม่ได้เป็นห้องนะสุดท้ายจะไม่ได้เป็นห้องนี่คือห้องปลอม ส่วนห้องจริงเนี่ยจะเป็นห้องที่มีนะฮะมีเสาใน4เสาเหมือนกันแต่ว่าดำเนี่ยนะยึดไปแล้วอย่างน้อย3อันนะขาวถ้าเกิดขาวก็จะนะก็ยึดได้แค่ห้องจุดเดียวแบบนี้นี่คือห้องจริง อย่างไรก็ตามการที่มีห้องห้องเดียวเนี่ยนะผมห้องจริงห้องเดียวเนี่ยก็ตายอยู่ดีนะในกรณีเนี้ยนะฮะถ้าเกิดขาวเนี่ยนะเดินปิดไปเนี่ยนะผม นะดำเนี่ยทั้งหมดนี้ก็ตายอยู่ดีนะก็ต้องเอาออกอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กลุ่มหมากถึงจะรอดได้เนี่ยนะจะต้องมี2ห้องจริงเท่านั้นนะซึ่ง2ห้องจริงเนี่ยจะเป็น2ห้องที่ดำที่ขาวเองไม่สามารถมาลงได้ทั้ง2จุด เดี๋ยวในตอนหน้าจะมาชมกันนะผมว่าการรอดเนี่ยนะผมใน2ห้องจริงจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ที่นี่เหรอชมรมหมากล้อมกาญจนบุรี
ใช่พี่ที่นี่แหละชมรมหมากล้อมกาญจนบุรี ตามผมมาเลยพี่ แถวนี้ใครเก๋าเจอกูดิ
พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่ชื่อผมเนี่ยใครได้ยินเป็นต้องเงียบหายใจยังต้องหยุดเลยพี่ ใช่พี่
มานี่ตีนักเลงก่อนเลยฮะเอามีปัญหาอะไร
เก๋าใช่ไหมมึงไอ้เด็กไหม ตายแล้วมึงจะมาหลอกกูเหรอ แพ้กูอีก กาเลย กูไม่เห็นเนี่ยมึงตายแล้วเนี่ย
หมากล้อมเขาใช้ปากเล่นกันเหรอครับ
มึงวอนเหรอ ตายแล้วมึง